วันนี้วันที่ 23 ธันวาคม 2564 นะคะ เราก็ได้มากางเต็นท์กันที่บ้านแม่หญิงสุภการ อยู่จังหวัดชลบุรีนะคะ อันนี้คือวิวโดยรอบ อันนี้คือเรา ยืนอยู่กลางทะเลสาบนะคะ กลางทะเลสาบมังกรดำค่ะ โอ้มันก็จะสวยงามมากๆเลยอ่ะโอ้โหชอบฟ้าแบบนี้มากๆเลยอ่ะสวย นี่นะคะ เราจะ นี่คือ น้องโดนัท วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ อันนี้เต็นท์เขียวๆที่อยู่ไกลๆนู้นคือเต็นท์ของเรานะคะ จะบรรยากาศโดยรอบๆเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ฟ้าสวยๆ สวยงามจริงๆ นี่เราก็จะถ่ายโดยรอบนะคะ นี่คือทะเลสาบมังกรดำนะคะ สวยอะ ตรงนี้ก็คือเต็นท์ของเรานะคะ เต็นท์ของเราก็อยู่ตรงริมน้ำนะคะ อันนี้เราก็ นี่คือ ผู้ร่วมเดินทางของเรานะคะ อันนี้ก็คือ บรรยากาศ ริมฝั่ง ฟ้าสวยมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านค้านะคะ